ขออนุญาตลงไปเวียนทานนะเดี๋ยวไปนั่ง ขออนุญาตเท้าวางนะ เป็นอะไรมา
เรื่องงานเรื่องธุรกิจอะค่ะเรื่องเงิน
เหมือนมาเสริมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค รวยนะต้องกระถางเงินล้านบ่อยๆนะ
ค่ะ
ใส่บาตรสัก200ก็ได้ชำระหนี้สงฆ์ก็ได้นะเหมือนกันนะ
ค่ะ
ชำระหนี้สงฆ์จะดีกว่าใส่บาตรอีกนะ ถ้าไปในวัดได้อะ
ค่ะ
ไปในวัดเขาจะมีตู้ชำระหนี้สงฆ์ สวยๆนะสวยเยอะๆโชคดี คิดเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดก็ได้งูพญานาค งูพญานาคเจ้ากรรม ใส่ ไป
สร้อยคอจ้ะที่คอจ้ะ
มา ไปโชคดีนะ
ทำตามนั้นนะคะ
โชคดีโชคดี เอาขออนุญาตลงไปเวียนทานนะที่ปวดตรงไหน
น่าจะเอว
หลัง เอวตรงไหนพี่ เอวตรงไหนพี่ งู พญานาคเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด ไปอุทิศนะพี่นะ600จบเลยชำระหนี้สงฆ์นะพี่นะ วัดไหนก็ได้นะ เอ้าเดินดูลงไหมพี่
พี่เดินอ้อมนี้เลยเดินข้างนี้เลย
ค่ะ
เดินยาวไปเลย
เป็นไงหายปวดยัง แล้วเช็คจุดที่เรา
มันเหมือนกับยกเบาขึ้นมาเลย
เบาขึ้นเลยนะ
มันยกขึ้นมา
มันยกขึ้นมาเลยไอ้ที่มันจมอยู่ใช่ไหม แล้วตอนนี้ก็โล่งแล้ว อ่ะจำภาพหน่อยพี่ ร่างกายตอนนี้ที่ พี่ปวดมันหายปวดยัง
หายปวด
0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
80
โอเคดีแล้วปวดมากี่ปีแล้ว
น่าจะเป็นถึงปี2 ปีนะคะ
โอเคผมทำพิธีให้ก็
ค่ะ
มันเหมือนอะไรนะเหมือน มันยกขึ้นมาไหม
มันเหมือนกับแค่มันปล่อยยังไงไม่รู้
แล้วมันโล่งขึ้นเลย ก็ดีแล้วนะพี่นะโชคดีนะพี่ที่ไปทำบุญนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับโอเคพี่มา อยุธยาบ้านเดียวกัน คนที่ไหน น้อยพ่อแม่ผมปู่ย่าตายายบ้านแพนนะ แต่ผมเนี่ยอาภัพ ไปเกิดภาชี แต่ผมไม่ได้ภาชีไปนะอย่างที่เขาคิด <laughs> อะไรมาทำพิธี สลับตัวกัน ผู้ชายผู้หญิงฝั่งนี้ ผู้ชายฝั่งนี้ผู้หญิงฝั่งนี้มา อ้าว ไม่วังน้อยมีอะไรมีอะไรเนี่ย
ที่นี่
มีอะไร มีอะไรกินเด็ดๆไหม
ไม่มีมีแต่นักเลง
มีอะไรพี่ที่เด่นๆน่ะ
นักเลง
ฮะ
นักเลง
สมัยก่อนใช่ไหม สมัยนี้มีไหม
ก็มีบ้างนิดหน่อย
อ๋อสมัยก่อนเขาดุใช่ไหมแต่วังน้อย
ใช่จ้ะ เด็กๆมันดุกัน
อ๋อเด็กมันดุกันนะ อ้าว พี่เป็นอะไรมาล่ะ
ปวด
โอ้ย
เนี่ยจ้ะ
ปวดหลังเนาะโอเค
ปวดยัน
แล้ว รอไอ้นี่
ลงขา
มือด้วยเนาะ
ปวดลงขาจ้ะ
ได้ เดี๋ยวผมเคลียร์ให้นะขออนุญาตลงเป็นวิทยาทานนะพี่นะ
จ้ะ
ไปทำสักคนละ300ชำระหนี้สงฆ์วัดไหนก็ได้นะพี่
ครับ
แล้วก็อุทิศ งูพญานาค เปรตอสุรกายแล้วก็เจ้าที่เจ้าทางในบ้าน ให้โมทนาบุญนะ ปลาช่อนรวมกันนะสองคนรวมกันทั้งหมด6ก็พอนะปลาช่อน6ก็พอนะ อ้าว จบแล้ว อ้าว ปลาช่อนสองตัวรวมกันอ่ะเขาเรียก600เจ ปลาช่อนสองคนรวมกันอ่ะ600พี่พูดผิดไป ทีหลังมันเคลื่อนนะพี่เนี่ย
จ้ะ
เอ้าตกหมดแล้วเนี่ย เอ้าพี่ลองเดินดู
ชำระหนี้สงฆ์คนละ300
เอ้าป๋าเดินดู ผู้ชายโดนคุณใส่แต่ผู้หญิงไม่โดนนะแต่พี่ผมขับมาหมดแล้วนะของพี่เป็นไงฮะโล่งไหม
มันชาที่ขา
แต่หลังโล่งแล้วใช่ไหม เดี๋ยวค่อยๆอัดให้ทีนึง
ชาที่ขา ชา ตัวเราเองก็ไม่ค่อยมีแรงด้วย
มาหันหลังมาพี่มา ป๋าโล่งขึ้นยัง
มันอยู่ตรงนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆอัดให้ ค่อยๆทำนะ ทำทีละจุดไล่ทีละจุด
ผมเป็นมา
เป็นกี่ปีแล้ว
โอ้โหนับไม่ถ้วน
10 กว่าปีแล้ว
นะ
นับไม่ถ้วน
10 กว่าปีเลยเหรอ
มันตกกระจายด้วยนะ10 กว่าปี
อ่ะพี่ผู้หญิงน่าจะดีแล้วนะอ่ะพี่ลองเดินดู ป๋ามาซัก ตรงนี้แหละเอาเขานี่มาเขานี่แหละเขานี่แหละ เอาใกล้ๆผม ดีขึ้นไหมพี่โล่งขึ้นไหม
ก็เบาขึ้น
ไปทำบุญดีกว่า
จะชาอยู่ที่ไหน
ไม่เป็นไร อ่ะป๋าเดินดู โล่งไหม ไหนมา ขามาหนึ่งที่
ชาอยู่
มาขามา ยืดขา
หรือลง
โล่งไหมป๋า
ลง
อ้าวอีกฝั่งนึงพี่ รับฟังเลยนั่นแหละลงนะป๋านะ
ลง
เออป๋ารีบไปทำบุญนะ
แต่ยังนี้หน่อย
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย ตึงตรงเนี้ย ก้อนเลย
ใช่ใช่
เอาพี่ลองเดินดู ตรงนั้นแหละขาเราเป็นก้อนเลย
จะเดินไม่ไหวเนี่ย
เอาเดินดูเป็นไงป๋ามา ตรงไหน
ตรงนี้
คน
นี่เหรอ ไม่ได้เป็นไรหรอกป๋า
มันไม่มีแรง มันไม่มีแรง
อ่ะดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้น
เออดีขึ้นแล้ว ให้เบาชาไปแล้วนะ มันเบาแล้วดีแล้ว
ครับ
โรคในกายนี้มีโรค
ไม่มีอะไรแล้วกินวิทันกับ แตงกวาไปพี่นะ
ครับ
โชคดีนะพี่นะเดินทางปลอดภัยนะพี่นะ เดินทางปลอดภัยว่างๆแวะมานะ
จ้า
จ้ะ พี่ป๋าหายไวๆพี่หายไวๆนะ